เดี๋ยว วันนี้เราจะมาสำรวจสถานที่ที่ ลูกค้าทางร้านแนะนำให้มานะครับ ว่าสถานที่นี้แต่ก่อนเคยเป็นแหล่ง เป็นบ้านเก่าเขา เป็นบ้านเก่าสถานที่เก่าๆเขา เผื่ออาจจะมีเศษสตางค์รูอะไรหล่นลงบ้าง ผมเลยมาสำรวจดูวันนี้นะครับ ดูบรรยากาศนี่ครับวังเวงไหม วังเวงมากวังเวงมาก พรุ่งนี้ครับถึงจะเริ่มต้นออกเดินเครื่อง ขุดล่าหาสมบัติกัน วันนี้เรามาสำรวจดูที่ก่อน สำรวจดูที่ทางก่อนนะ ครึมๆเลยครับนะ ป่ารกร้าง โอเคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเดินสำรวจหาสมบัติกัน